ใช่ครเดิ<ห>นทางมาที่ก <ละ S 1> ีฬาครับก็มาร่วมยินดีกับแม่จูนแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับก็ทราบข่าวว่าแบบว่าเปิด์ลพีนิกแบบว่าดูแลเรื่องความงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้เจอแม่จูนบ่อยๆนะแล้วก็ไปกินข้าวไปทานกับแม่จูนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็เลยมาร่วมแสดงลองไปกี่ครับ ฮะจองไปกี่คอร์สหรือยังครับเดิมโอ้โหไม่รู้จะเริ่มจองอันไหนก่อนเลยมีปัญหาทุกจุดเลยไปเราที่นี่เขาบอกคอนเซ็ปต์ว่าลักนาตามแล้วตามผิวหน้าตามปัญหาผิวหน้าเออมันปัญหามันเยอะบางทีอะครับต้องทำงานเก็บเงินแล้วก็ต้องมาโพสกับปัญหาตลอดตลอดมาฮะโอ้ถ้าถ้าเกิดว่าขีดหน้าปุ๊บจะเจอเลยอะครับทุกอย่างขออนนุญาตเลยมาจะบอกว่าสดก็วงการบันเทิงไปนะเมคอัพครับเมคอัพ รันหัวมานต่องยินดีกับพี่นนอะใช่ครับใช่ครับฝากฝากคลินี่เอยครับก็สําหรับคนที่นะครับกําลังบองหานะฮะคลินิกที่ดูแลเรื่องความสวยความงามนะอยากแบบสวยขึ้นนะอันนี้ต้องบอกว่าเดลทัสทเขามีหลายสาขามากๆนะครับยังไงก็แนะนําที่นี่เพราะว่าแม่จูนกับพี่เปินนะ้ลเนี่ยจะเป็นแบบว่าเวลาจะทำอะไรอะ่ะเกลตั้งใจทําจริงๆและของที่แกทำอะจะดีจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเดลทัสนะครับเชื่อใจได้เลยครับ อาพี่ทำาวต่านมีก็เอาแล้วเอาคลิปมนออกคอนเทนต์เรื่อยๆเืๆเลยครับก่อนหน้านี้ตัดสินใจยังไงถึงเอามาร่วมในยารกับเราก็ไม่ได้ตัดสินใจยังไงนะผมก็ก็ปล่อยตามธรรมชาติน่ะก็เกก็ม,มีคอนเทนต์อยากทําอะไรก็เริมทำเพราะผมว่า,า,า,ามผมก็โตแล้วแหละอายุแบบเอยอะแล้วพอมีดามีแฟนมันก็แบบว่าใช้ชีวิตให้มันแบบว่า ปกติได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่แบบกลัวระแวงไปเองนะแต่ก่อนอ่าเออแต่ก่อนแต่ก่อนเราเหมือนจะแบบไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยอะไรเลยก็หลอนไปเองนะครับกลัวไปเองระแวงว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่ดีหรือเปล่าแบบว่าแฟนคลับจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พออ่าเริ่มเปิดมาก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มากอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็ทํางานได้เหมือนเดิมปกติ คนที่เข้าใจก็มีแล้วตัวตัวคนตัวคนของเราอ่ะมันรับรก็แต่ยังไงบ้างาเพราะรว่าเขาเขาเปิดตัวแล้วคนจะต้องเริ่มรูม้จักค่ะฟีดแตกของเขาเป็นไงบ้างเพราะเราเราเปิดตัวมากขึ้นเขาได้มาบอกว่ามันมีคนมีอะไรนก็มีเขาก็บอกว่ามีคนแบบว่าได้เหมือนกับแอดเฟซไอแอดอิสระแกมมาเยอะขึ้นนะแล้วก็บางทีก็มีแบบคนแบบว่าช่วงแรกๆเลยที่เปิดแรกๆเลยก็มีคนแบบ มาว่ามาอะไรต่าัๆช่วงที่ผมองแบบเป็นเดอะสตาร์แรกๆหมายถึงว่ายังมีแฟนคลับเป็นแบบตามๆอยู่อะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ไม่มีแล้วเออหมดหมดยุคแบบนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยก็ทําแต่งานแล้วแตงเคยมียดช่วงคนเขาก็เครียดหนาผมบางทีแบบไปเที่ยวไปเที่ยวเกาหลีตอนแรกจับยันแบบว่าเงาถ้วย คนแบบจัดให้ลดกันหรอเออเงากนประเทศเกาหลีเออประเทศเกาหลีมันเป็นแบบนั้นไะแล้วเขาถ่ายรูปไว้หนุเออโอ้โหเที่ยวไม่มีความสุขสุดเพราะว่าในทวิตเตอร์อยู่โดนด่าโดนว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ทำให้เราแบบใช่แต่เราก็ผ่านตรงนั้นมาได้แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นเราปลอบใจกันยังไงสองคนเราแบบเอ้ยมันจะต้องให้ก้าวผ่านมันไปได้เลยตอนนั้นปลอบใจยังไงก็คือแค่พูดเราอดทนเลยอ่ะ พี่ตอนนั้นคือแค่คําว่าอดทนอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวยว,วันหนึ่งเราต้องใช้เวลาพิสูจน์ไปว่าเราไม่ได้แบบเล่นๆหรือเราก็ต้องเลือกชีวิตคู่ของเรากันเองอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ได้แต่อดทนผ่าตนตรงนั้นมาแล้วพอมาวันหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเราโตแล้วแล้วเราก็อายุเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องมีผู้ชีวิตที่เราต้องศึกษาเองอย่างแล้วอืมแล้วก็ ผมใช้ผลงานพิสูจน์แล้วอ่ะพี่เหมือนว่าเราก็ทํางานทํางานทํางานเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ผมว่าคนไม่ได้โฟกัสเรื่องเหมือนว่าคนส่วนใหญ่นะไม่ได้โฟกัสผมเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วแหละตรงนี้ก็เลยพาผมมาได้แล้วเนาะปีแล้วคะตอนนี้เรื่องอนาคตรั้นแหละมองไว้แล้วครับมองบ้านเสร็จยังคะที่จะใช้เป็นเรือนหอบ้านนะเสร็จแล้วแต่ยังดีวไม่เสร็จใช้เป็นเรือนหอเลยครับใช่ยังมีก็ยังไม่ ก็คือเป็นเรือนเรือนเดียวแหละทั้งบ้านด้วยก็เป็นแบบว่าคงเข้ามาอยู่ด้วยกันด้วยถ้าเกิดว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับผมแไม่าไไม่ถึงเข้าอยู่บ้านเอาจิ้งจิแต่งงานผมไม่ได้แพนเลยพี่เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยากผ่อนบ้านให้หมดก่อนอยากทำทุกอย่างให้แบบพร้อมมีเงินเยอะๆก่อนอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือผมรู้สึกว่างานแต่งมันซิ้งเปลืองอ่ะอืมแล้วก็ การแต่งงานเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เป็นการการันตีว่าเราจะอยู่ด้วยกันยืดยาวเลยก็เลยคิดว่ายังไม่แต่งเมื่อไหร<ๆ>่ที่บอกแบบพร้อมจริงๆอ่ะทั้งเงินหรือว่าทุากอย่างอ่ะผม<ๆ>ตงแต่งหรือบางทีแบบยังคิดเลยเล่นๆเลยนะฮะว่าหรือว่าเราจะมีลูกในงานแต่งไปก่อนเลยไ้ก็น่ารักดีเ,เี่โมเมนต์อ,อีกแบบนึ่งก็ได้อีกแบบนึ่งใช่แล้วนั่นดูน่ารักดีนะเอาลูกมาตัเคิดอ่ะแตคุยกับเขาแล้วเขาก็เข้าใจใช่ไหมบอกว่าถ้าสมมติว่ายังไม่มีงานแต่งก่อนอะไรเงี้ยเข้าใจครับเข้าใจง่ายเนาะ ใช่เขาใจเขาจริงๆเขาดูแมนกว่าผมดีกนะคือเหมือนความคิดเราตรงกันตรงกันครับตรงกันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะจัดงานแต่งให้แบบอ,อ๋อซิ้นเปลืองถ้าถ้าจะจัดจริงๆคงแบบกับผู้ใหญ่ถ้าไปไหว้ให้มันเป็นพิธีเรียบง่ายให้เป็นทางก,การใช่ใช่ครับแล้วลูกอะไรเงี้ยเขาแบบอยากมีไหมครแบลูกอะเขาอยากมีเหมือนกันกเขาอยากมีเหมือนกัน,กน,กนแต่ว่าตอนเนี้ยอยู่ในช่วงที่แบบว่าสร้างอนาคตและพี่ผมก็จะสามสิบปีนี้แล้วก็แบบ ให้มันแบบทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็ถ้ามีลูกอะเราก็อยากให้ลูกแบบคุณภาพชีวิตดีอะใช่ไหมเราอยากให้เขาเกิดมาแล้วก็มีแบบเน้นส่งเขาเรียนส่งเขาเรียนดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็เลยแบบยังยังก่อนะค,ค,ครับโอเคค่ะตามอินเสิร์ตจา้า